ฝากถึง FC ที่เม้นเข้ามาว่ารถมาร์คไม่ตรง มันจะสตาร์ทไม่ติด มันจะขับไม่ได้ ให้พี่น้อง FC ดูคลิปต้นเรื่องของเวฟร้อยคันนี้ก่อนเลย นั่นคือเสียงของรถที่มาร์คไม่ตรงนะครับ ทีนี้เรามาถอดดูมาร์คกันนะครับ ว่ารถคันนี้มาร์คไม่ตรงจริงไหมมาร์คเลื่อนไปกี่ฟันเฟืองนะครับ อันนี้มาร์คทีตรงแล้วนะ ทีนี้นะครับเรามาดูมาร์คแคมของเวฟร้อยคันนี้ ถ้ามาร์คตรงน็อต2ตัวมันจะขนานกันกับพื้นให้สังเกตง่ายๆนะครับตรงนี้ให้ดูอีกครั้งมาร์คทีตรงนะครับมาร์คทีตรงเห็นไหม มาร์คกลมนะครับมาร์คกลมมัน หัวสักลงด้านล่างเลยนะครับ หัวมันย้อนลงไปด้านล่างน็อตมันย้อนลงไปด้านล่างนะครับ โดยปกติมาร์คกับน็อตจะต้องขนานกันกับพื้นดูง่ายๆเลยนะครับตรงนี้นั่นหมายความว่ารถคันนี้มาร์คเลื่อนไปอย่างน้อย 2-3 เฟืองนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้รถคันนี้เร่งไม่ขึ้น ดีนะรถคันนี้มันติดได้ดีนะวาล์วมันไม่คดนะครับพี่น้อง FC ดังนั้นใครที่บอกมาว่ามาร์คไม่ตรงสตาร์ทไม่ติดดูเคสนี้ไว้เป็นตัวอย่างขับมาดีๆด้วยนะเพียงแค่ว่ามันเร่งได้แค่ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้หลังจากที่เราทำการแก้ไขมาร์คแล้วให้ฟังเสียงครับ จบบ่หวานงาน ครับพี่น้อง FC นะพี่น้องก็ได้ดูคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่แหละนะครับสำหรับท่านที่บอกมาว่ามาร์คไม่ตรงมันสตาร์ทไม่ติดนะครับให้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ รถมาร์คไม่ตรงมันติดได้แต่มันติดยาก มันขี่ได้แต่ว่ามันเร่งไม่สุด ถ้า มาร์คเลื่อนแค่อาจจะฟันเฟืองหนึ่งมันจะขับได้ประมาณ 80 แต่ว่ามันจะไม่ไหลต่อไป มันจะมีอาการท้ายดึงดึงรอบ รถเหมือนจะไปแต่ว่ามันไม่ไปนะครับสำหรับคนที่เม้นเข้ามานั้น ผมไม่รู้ว่าท่านเป็นช่างจริงหรือเปล่าเคยซ่อมรถมาจริงหรือเปล่าแต่ประสบการณ์ของคนที่เคยซ่อมรถมาร์คไม่ตรงมันติดได้มันขี่ได้วาล์วไม่คดด้วยนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้เป็นบางรุ่นนะ นะครับพี่น้อง FC ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ